ไอ้ต้นไม่ฟังจุกเลย ต้นคนนี้จุกเลย อ่ะมาครับเจมทันครับรถซิ่งครับ มาแล้วครับเอกครอสซิ่งครับ เอาละครับ จันยาวครับเอกครอสซิ่ง มาไหมมาไหมมาไหม ได้ไหม ไปเว้ยเฮ้ยมันกูเอาไป
ไม่แกะ belt อ่ะพี่ไม่แกะ belt อ่ะ
ผิดเหลี่ยมแล้วสิผิดเหลี่ยมแล้วสิ มึงบิดแบบนี้เดี๋ยวเธอ ผิดเหลี่ยมแล้วสิ ไอ้วัวแดงสั่งผิดอีกแล้ว ไม่เบียดขวาไปเบียดซ้ายเดี๋ยวพอเยอะปั๊บพลิกเลยตอนนี้รถพลิกหงายท้องอีก เอาไมโครใช่ไหม พลิกเอาไมโครช่วย เขาเรียกเหลี่ยมนี่เหลี่ยมพลิกรถครับ เดี๋ยวเวลาดึงถ้ารถไม่ตามมานี่พลิกทันทีฮะ แล้วเหลี่ยมพลิกรถ
เอ้ยเอ้ย นี่บอกให้มันปลด belt ด้วยนะ
นี่ฮะเรียกพลิกรถแล้ว
ปลด belt ด้วย ปลด belt ด้วย
ผมบอกแล้วเหลี่ยมมันจะพลิกรถ
บอกให้ปลด belt ด้วย belt อะ
เชื่อหรือยังอ่ะเชื่อผมหรือยัง
ปลด belt ตัวเองอะ belt belt belt
เชื่อ สอนก็หาว่าเอา
ออกก่อนออกก่อนเพื่อความ
belt ออกถอด belt ออก ไอเอถอด belt ออกก่อนจะเล่นเกมถอด belt ออกก่อน
อันตรายเดี๋ยวมันคุยน้ำ ดูด้วย
เหลี่ยมพลิกรถครับ ผมพูดอะไรไม่เชื่อเลยไม่ฟังกันเลย
แบงเอ
ถ้าผมไม่บอกมากก็หาว่าสอนอีก สอนนั่งแทน
เออถอยไป
กลัวก็หาว่าเข้า
ถอยไปอีกเอกหน่อย อ่า
ศัตรูเยอะครับแต่ผมไม่ค่อยกลัวศัตรูครับ พร้อมรบเสมอ
เก็บวินเดินหน้ารถเลย
พี่โจบอกพี่เจี๊ยบลบได้เลยเต็มที่ พี่โจบอก
เบาไม่ได้ไม่ได้ถอย
พลิกรถอีกแล้ว
สวยสวยช่างเอสวย
เอาละครับ พลิกเหลี่ยมการเดินทางดู เอาละครับ เกมเปลี่ยนแน่ฮะสำหรับเอ็ดดี้เนี่ยเดี๋ยวต่อไปนี่เดี๋ยวตัว ท่วมคอมาแล้วมั้ง สูตรเช้านี่ท่วมคอมาแล้วมั้ง โอเคนะ
เดี๋ยว
เกือบไปฮะเกือบไป วินสิวินสิวินสิ
อ้าวเชือกขาด
วินสิวินสิวินสิ
เชือกขาด
เชือกขาดครับจะเทคครับ โอ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้ว สองครั้งแล้วนะสองครั้งแล้วนะ สองครั้งแล้ว อ๋อ ต้องวินนะครับต้องวินต้องวินนะครับ ต้องวินแล้วเทคพอแล้วจ้าครบกำหนดแล้วจ้า ต้องวินแล้วจ้าเทคครบกำหนดแล้วจ้า อันแรกเราไม่นับถอยหลังขยับขยับออกแล้วนับ3 ครั้งแล้วจ้าพอแล้วจ้า ต้องวินแล้วจ้า เทคมากไม่ได้นะจ้ากำหนดที่3เทคจ้า
เชือกขาด
3เทคจบแล้วจ้าจ้าจ้า
อย่างนั้นผมเทสี่ห้ารอบแล้ว
เชือกสลิงขาดครับ โดยแรง
เชือกขาด
ศรัทธาแรงสาปแช่งของ แม่นางเขียวปี แม่นางเขียวปีนี่ เจ้าแม่ตานีเจ้าแม่ตานีแช่งไว้ให้เชือกขาด เจ้าแม่ตานีครับวันนี้มาเขียวมาเลยฮะ เขียวตานีมาเลย อย่านะอย่าโยนไปนะโยนไปเดี๋ยวไปโดนรถเขาเนี่ยไอ้คันนี้โดนบวกอีก30นะ ไปแตะต้องตัวรถโดนรถใครจะเล่นอะไรแล้วแต่ผมบวกหมดนะครับ30ทุกกรณี3 เทคแล้วครับ3 เทคต้องเบรกครับ ไอ้จุกหิวน้ำไหมอ่ะมึง หิวอ่ะ เฮ้ยใครมีน้ำโยนให้จุกขวดเนี้ย ไอ้ตัวรถเครื่องเสียงมีน้ำป่ะ แต่น้ำเย็นเนี่ยมันอยู่ที่เนี่ยกองบริการเนี่ยไอ้ที่เนี่ยที่ดำอ่ะไอ้ที่เปิ้ลอ่ะ เออไปเอาน้ำมาเอามาให้พี่ด้วยเอามาให้พี่ทีมงานด้วย
โอ้มาแล้วมาแล้ว
แต่เดี๋ยวตรงนี้เราพิจารณา ประกาศนะครับวันนี้ คนที่ขึ้นโพเดียมทั้งหมดนะครับ คนที่รอรับรางวัลทั้งหมดนะครับ2 ทุ่มนะครับเราแจกบนเวทีใหญ่นะครับ2 ทุ่ม ก็ใครขึ้นรางวัลก็เตรียมเช่ารีสอร์ทรอได้เลย แต่พี่โจ้เขาอนุญาตให้ผมกลับก่อนได้บนเวทีไม่เกี่ยวเขาบอกใช่ไหมพี่โจ้ เฮ้ยเอาให้แน่สิผมจะได้เตรียมหาที่พัก